ฮัลโหล ไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony นะคะ ในอีเวนต์ โพนี่ที่ราบสูงวันสุดท้ายนะคะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกสองนาที แล้วก็จะหมดเวลาของอีเวนต์นะคะ เราเกือบเล่นไม่ทันนะคะทุกคน เราเพิ่งผ่านขั้นที่เจ็ดตอนบ่ายสามโมงนี่เอง แล้วเราก็เลยสะสมเหรียญม่วงนะคะ เหรียญวิเศษ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าเหรียญนะคะ เราก็เลยคิดว่า อ่า เจ็ดหมื่น กว่าเหรียญเนี่ยคงแลกเปลี่ยนมาเป็นเพชรได้ไม่เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญเนี่ย อ่า จะแลกเปลี่ยนเป็นเพชรได้เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็อันดับ community ของเราอยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะคะ ไม่สามารถที่จะกดต่อไปได้แล้ว แล้วเราก็จะไม่ใช้เพชรในการเร่งเวลาแน่นอน คือเรากดเล่นทุกวันเลยนะคะ แต่อันดับไม่ค่อยเคลื่อนเลยจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนี้ขึ้นลงอยู่เท่านี้นะคะ ก็ไม่สามารถขึ้นไปติด top ร้อยได้ เราก็จะอดได้ขาไพ่แคนเทอร์คลีกนะคะ เราจะได้แค่รางวัลเป็นรถด่วนแคนเทอร์คลีกกับเพชรอีก ยี่สิบ เม็ด แล้วก็โพนี่ผู้ช่วยเราเนี่ยก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มนะคะ ยังขาดอีกสองตัวก็คือชาวแอปเปิลลูซ่าแจ่มใสกับใครนะ กับอ่าโพนี่ชาวแก๊งสูตรลายทางนะคะ อุ๊ย มีโซ่ด้วย มีโซ่ที่ชุดด้วยนะคะ ตรงชุดของโพนี่แก๊ง อ่า โพนี่ชาวแก๊งสูตรลายทาง แต่ว่าราคาแพงไปหน่อยก็เลยไม่ได้ซื้อ เพชรเราก็มีอยู่แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเองนะคะ ส่วนของตกแต่งก็เนี่ยที่เราวางนะคะ มีกังหัน แล้วก็น้ำพุ แล้วก็ อ่า กิ้งก่า ส่วนอันนี้ไม่ ไม่เกี่ยวกับของในอีเวนต์ไม่ใช่รางวัลนะคะ อันนี้เป็นบ้านห้องขังของนายอำเภอซิลเวอร์สตาร์นะคะ เป็นบ้านของ Senior Deputy ที่เราซื้อมา อ่า ตอนนี้เหลืออีก ยี่สิบเก้า วิแล้วนะคะ แล้วก็เราเป้าหมายของเรานะคะ เราสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก นะคะ เรายังไปแลก Diamond Dog จอมหญิงไม่ได้เลยนะคะ ต้องสะสมอีก ห้า วันนะคะ น่าจะได้ น่าจะได้ไปได้ อ่า น่าจะได้เป็นแลก Diamond Dog จอมหญิง แล้วก็ไม่ได้ซื้อโพนี่อะไรเพิ่มเลยนอกจากตัวที่จะมาเป็น อ่า ผู้ช่วยไต่แหลงในอีเวนต์ท้องฟ้า อ่า หมดเวลาแล้วนะคะ นี่ไง นี่ ทัมเบิลวีฟ ฉันว่าคุณควรรับเอานายอำเภอนี่กลับไปได้แล้วนะ และถ้าคุณต้องการให้ช่วยอีกก็มาหาเราได้ทุกเมื่อเลย ฮ่า แน่นอน ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ Applejack ขอบคุณโพนี่ทุกตัวด้วยนะ แคนเทอร์คิกจะกลับมาสงบสุขดี นี่ นี่ไงแลกมาแล้วนะคะ ได้ ยี่สิบ เพชร ถ้าเกิดว่าเราถึง หนึ่งแสน น่าจะได้ สามสิบ เพชรมั้งทุกคน สูงสุดได้ สามสิบ เพชรนะคะ เพราะว่าเหมือนเคยได้ สามสิบ เพชร เริ่มจำไม่ได้แล้ว เริ่มเลอะเลือนนะคะ อันดับ community ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ได้แล้ว ได้รถไฟ แล้วก็ได้เพชรอีก ยี่สิบ เม็ด แล้วก็มีเพชร สองร้อยสามสิบหก เม็ดแล้ว เดี๋ยวเราไปวางของตกแต่งกัน แต่ก่อนที่จะไปวางของตกแต่งกันนะคะ เราจะให้ทุกคนดูว่าเราไปซื้อโพนี่อะไรมา นี่เราไปซื้อโพนี่ชาวเมืองม่วงอ่อนมานะคะ โพนี่ชาวเมืองม่วงอ่อนเนี่ย ก็จะมีในเป้าหมายให้ทุกคนไปแลกกันได้ด้วยนะ แต่ว่าเราซื้อไปแล้วมันก็เลยไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็โพนี่ชาวเมืองม่วงอ่อนเนี่ยเป็นหนึ่งในคอลเลกชันเซตที่ชื่อว่าชื่อกระชอนนะคะ เราเพิ่งมีหนึ่งตัวเอง ถ้าสะสมครบหกตัวก็จะได้ Star Tracker นะคะ ส่วนโพนี่ชาวเมืองชมพูอ่อนเนี่ย เราเสียดายมากเลย เราตื่นสายนะคะ เอ่อ ประมาณอาทิตย์ที่แล้ว นั่นแหละ เราตื่นสาย เราก็เลยกด กดไอ้มัน อ่า โพนี่ชาวเมืองชมพูอ่อนจะเป็นรางวัลใน ในรางวัลมินิเกมท้องฟ้าปลอดโปร่งใช่ไหม แล้วเราก็ตื่นสายเราก็มากดไม่ทันก็เลยไม่ได้นะคะ ก็เสียใจมากเลย อดได้ไป แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่หรือเปล่า แต่ว่า อ่า มันเป็นอาทิตย์ก่อน อาทิตย์ก่อนนะคะ ไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ก่อน แต่อาทิตย์ที่แล้วก็คือเป็นรางวัลเป็นตัวนี้ เราได้มาอยู่ อยู่ไหน อยู่ไหน อ่า ตัวนี้นะคะ เป็นโพนี่ช่างก่อสร้าง นี่เราได้มานะคะ มีคอลเลกชันเซตเหมือนกัน ก็คือเซตคนงานผู้ขยันขันแข็งนะคะ เราเพิ่งมีสองตัว มีโพนี่ช่างก่อสร้างกับเฮเรียนะคะ เหลืออีกสี่ตัว ยังไม่ได้ เพื่อนๆ ใครที่ชอบสะสมโพนี่ก็ค่อยๆสะสมแบบเราก็ได้นะ แบบเข้าไปเล่นในพวกอีเวนต์โซเชียลนะคะ ส่วนอีเวนต์โซเชียลอาทิตย์นี้เนี่ยเป็นให้เล่นมินิเกมเต้นนะคะ แล้วเราก็มีโพนี่ตัวที่เป็นรางวัล top หนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว เราก็จะได้แค่สิบห้าเพชรแทน เราก็เลยไม่เล่นนะคะ ขี้เกียจ พูดง่ายๆเลยก็คือขี้เกียจ แล้วก็จะอะไรนะ จะไปวางนะคะ ไปวางของตกแต่ง อ่า ริวชีสมาขายนะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ลูกของพิงกี้พายกับชีสแซนด์วิชนะ ถ้าใครอยากซื้อก็ไปซื้อได้เลย นี่เลย ของตกแต่งเป็นรถด่วนแคนเทอร์คีกเรายังไม่เคยได้เลยนะคะ โอ้โห พื้นที่ใหญ่มาก พื้นที่ ห้าคูณห้า นะทุกคน ครั้งที่แล้วเราเล่นไม่ติดอันดับเลย เพราะว่ามันเป็นอีเวนต์นี้มันเป็นอีเวนต์ที่น่าเบื่อมาก ใครรู้สึกว่าน่าเบื่อเหมือนเราบ้าง มันก็เลยไม่ค่อยอยากเข้าไปเล่นนะคะ แล้วก็ตัวละครที่เป็นผู้ช่วยอีเวนต์ไต่ rank community ของเราก็มีน้อยด้วย ครั้งที่แล้วเราก็เลยไม่ได้ไต่ rank เลยก็ว่าได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไต่อย่างน้อยเราน่าจะติด top ห้าร้อยใช่ไหม แต่ว่าเราไม่ได้เราเพิ่งได้ของตกแต่งชิ้นนี้มา โอ้โห เพิ่งรู้นะเนี่ยว่า ห้าคูณห้า ใหญ่จริงๆ ก็ดีแล้วที่ได้มานะคะ รู้สึกดี สวยดี ทำให้เราอยากแต่งเมืองแอปเปิล อ่า ไร่แอปเปิลหวานมากขึ้นไปอีกนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ อีเวนต์นี้ ก็เราจะมารออีเวนต์หน้ากันดีกว่า ซึ่งน่าจะเป็นอีเวนต์ที่เป็นอีเวนต์ของ MyLittlePony Gen เก่านะคะ อย่างเช่น เนี่ย บลอสซัม ก็เป็นจะเห็นว่ารูปลักษณ์ของ บลอสซัม เนี่ยจะมีรูปลักษณ์ที่ไม่เหมือน MyLittlePony Gen นี้นะคะ Gen สี่ ก็รอน่าจะมาแหละ วันพฤหัสไม่ก็วันศุกร์นะคะ ก็จะรออีเวนต์มา แล้วก็รอด้วยว่าเดือนใหม่ที่จะมาถึงนี้เดือนมีนาจะมีอีเวนต์อะไรให้ทำใหม่ๆไหมนะคะ เช่นพวกรางวัลล็อกอินโพนี่ปฏิทินอะไรอย่างนี้ อยากให้เกมแจกมากๆเลย ไม่รู้เกมจะแจกไหมนะคะ เฮ้ย แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะวันนี้ ไม่รู้จะให้ดูอะไรเลย แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรใหม่เลย โพนี่เราก็มีเพิ่มขึ้นมาแค่สองตัวนะคะ เป็นโพนี่ชาวเมืองม่วงอ่อนกับตัวนั้นแหละ โพนี่ไปรษณีย์นะคะ สองตัวที่ให้ดู อ่า มาดูโมเดลหน่อยก็ได้นิดหนึ่ง อันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นเพกาซัส สีออกเทาๆม่วงอ่อนก็ได้ เพราะว่าชื่อม่วงอ่อนใช่ไหม แล้วก็มีผมสีทองนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง นี่โพนี่ช่างก่อสร้าง หน้าน้องจะเคร่งเครียดหน่อยนึงนะคะ นี่แผงคอสีขาวตัวสีออกเหลืองๆใส่หมวกสีชมพูนะคะ เป็นเอิร์ธโพนี่ธรรมดา แล้วก็เราชอบมาดูตรงนี้ของเรามากเลยว่ามันสวยมากเราชอบมาก ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะวันนี้ ก็จะจบคลิปไว้เท่านี้เลยละกัน ไว้มาเจอกันอีเวนต์หน้าละกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วก็ใครที่ยังไม่ผ่านอีเวนต์ก็สามารถขยายเวลาอีเวนต์ได้นะคะ ใช้ สองร้อยห้าสิบ เพชรนะคะ แล้วก็ผึกธาตุอีกจำนวนหนึ่งนะคะ เพื่อขยายเวลาอีก สอง วันในการเล่นอีเวนต์ ส่วนใครที่จบแล้วก็ยินดีด้วย ใครมีรางวัล top ร้อย ก็มาอวดกันได้นะคะ ว่าบ้านเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จบ ไว้เจอกันอีเวนต์หน้านะคะ บ๊ายบาย